สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไป ทำการนะคะซื้อสินค้าแล้วก็โอนสลิปนะคะ มีหลายคนบอกว่าโอนสลิปไม่ได้นะคะ จะโอนยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขั้นแรกนะคะเราเข้ามาสู่นะคะ ระบบของเว็บไซต์ของบริษัทดรอปริชนะคะ มันจะขึ้นมา 2 ช่องก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลนะคะ แล้วก็กรอกรหัสนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปก่อนนะคะ ในที่นี้นะคะเขาจะขอยกตัวอย่างของ คุณพี่โตนะคะ เพราะว่าคุณพี่โตกำลังมีปัญหาเรื่องนะคะ การส่งสลิปนะคะ สักครู่ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามากรอกตรงรหัสผ่านค่ะ ก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ เมื่อเรากรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ รอระบบนะคะรันสักครู่หนึ่งนะคะ พอระบบขึ้นว่าแจ้งเตือนสำเร็จล็อกอินสำเร็จนะคะ ให้เราคลิกตกลงไปแล้วรออีกนะคะ สังเกตจากด้านบนนะคะ ถ้าด้านบนตรงแถบบาร์นะคะ ยังหมุนติ้วๆนั่นแสดงหมายความว่านะคะ ระบบกำลังทำงานนะคะ เราอย่าเพิ่งไปตกใจนะคะแล้วเสร็จแล้วระบบที่เมื่อกี้สักครู่เมื่อกี้หน้าเว็บนั้นจะหายไปนะคะ จะรันเข้าสู่โปรแกรมของเว็บไซต์ของระบบนะคะ เราก็ต้องสังเกตจากตรงแถบบาร์ด้านบนนะคะ เมื่อแถบบาร์ด้านบนยังหมุนอยู่บางทีเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่ที่ระบบของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ มีความเร็วสูงเท่าไหร่นะคะ การรันของระบบก็จะเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเคค่ะ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบนะคะ หน้าโปรไฟล์ของท่านแล้วนะคะ หรือว่าสลิปของท่านแล้วนะคะ หน้านี้นะคะจะมีเพียงท่านเท่านั้นนะคะ ที่สามารถเห็นได้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะทีนี้นะคะให้เราเอาเมาส์เลื่อนลงมาหรือเลื่อนขึ้นไปนะคะ ให้เจอนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่านะคะ สินค้านะคะที่ต้องชำระเงินนะคะ พี่เขาจะค้างชำระอยู่นะคะ 1 สินค้านะคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปดูนะคะว่าสินค้าที่ไม่ได้รับการชำระนี้คืออะไรค่ะ กดคลิกเข้าไปเลยค่ะวิธีการนะคะ เอาเมาส์นะคะมาคลิกที่ตรงนี้นะคะ หรือถ้าเป็นโทรศัพท์นะคะ ก็แค่ใช้นิ้วนะคะ คลิกเข้าไปตรงที่บอกว่าที่ต้องชำระเงินนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปชำระเงิน นั่นก็หมายความว่านะคะการสั่งซื้อของสินค้ายังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ ต้องทำการแก้ไขนะคะ โดยการเข้าไปชำระเงินก่อนนั่นเองค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ จะเห็นนะคะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ ทุกคนนะคะ สินค้านะคะที่พี่โตนะคะ หรือคุณโตนะคะ ได้ทำการสั่งซื้อไปนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่นะคะ 1 รายการนะคะ มันจะมีข้างล่างนะคะ บอกรายละเอียดว่าอัพสลิปจ่ายเงินดูสินค้า แล้วก็ยกเลิกออเดอร์นะคะ ในราคา 161 บาท ทีนี้นะคะ เราไปดูว่าการอัพสลิปจ่ายเงินของเรานี้ถูกหรือเปล่านะคะ ก็กดเข้าไปที่อัพสลิปจ่ายเงินนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูว่านะคะ เราได้จ่ายสลิปหรือยังนะคะ โอเคนะคะอ่ะทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มีการจ่ายเงินไว้แล้วใช่ไหมคะ นี้เราก็มาเลือกรูปสลิปก่อนนะคะใส่ชื่อธนาคารลงไปก่อนนะคะ ธนาคารที่นะคะพี่เขาโอนมานะคะ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนะคะ กสิกรนะคะ น่าจะเป็นกสิกร เราก็ไปดูรูปนะคะ ตัวสลิปนะคะของเรานะคะ ที่เราได้ทำการบันทึกไว้นะคะว่าเราจ่ายเวลาอะไรนะคะ จ่ายสลิปไปเวลาเท่าไหร่นะคะ อันนี้นี่เองนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ จะเห็นว่านะคะ จ่ายให้กับบริษัทดอกลิศนะคะ เวลาอยู่ข้างบนนะคะ วันที่ 8 กรกฎาคมนะคะ เราก็จำข้อมูลข้างบนไว้นะคะ 8 กรกฎาคมนะคะ เวลาเท่าไหร่คะ 12:52 น.นะคะ เราก็จำไว้นะคะ จากธนาคารกสิกรเข้าธนาคารกสิกรนะคะ เป็นจำนวนเงินเท่านี้นะคะโอเค ทีนี้เรากลับไปดูที่หน้าดอกริดนะคะโอเค กสิกรนะคะ วันที่โอนนะคะ ก็คือวันที่เท่าไหร่คะ เมื่อสักครู่คือวันที่ 8 กรกฎาคมนะคะ นี่ก็คือวันที่โอนนะคะ เวลาโอนเมื่อสักครู่บอกว่าเวลาเท่าไหร่คะ เวลานี่สำคัญนะคะ เราใส่เวลานะคะ ให้ตรงกับที่สลิปที่เราโอนไว้นั่นเลยนะคะ เวลาเขาตรวจสอบนะคะ มันจะขึ้นไปที่บริษัทเลยทันที จะสามารถตรวจสอบได้แบบว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยนะคะ ถ้าเราใส่เวลาที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็แม่นยำลงไปในสลิปเลยนะคะอ่ะก็เป็นเวลา 12:52 น.นะคะจำนวนเงินเท่าไหร่คะ 161 บาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกแล้วก็ชำระนะคะ กรุณาเลือกรูปสลิปเงินเดือนนะคะโอเคนะคะ ขอเลือกรูปสลิปเงินเดือนนะคะ รูปสลิปไม่ใช่สลิปเงินเดือน รูปสลิปที่เราทำการนะคะจ่ายไปนะตอนแรกนะคะอ่ะเราก็มาทำการเลือกนะคะ นี่โอเคใบเสร็จโอเคนะคะ แล้วก็แนบอย่างนี้นะคะ มันจะปรากฏนะคะ เครื่องหมายถูกนะคะ เครื่องหมายถูกและเครื่องหมายผิดนะคะ เราแน่ใจว่าสลิปนี้นะคะ เป็นสลิปที่เราโอนซื้อของโดยถูกต้องแล้วนะคะ ให้เราทำการคลิกเครื่องหมายถูกนะคะคลิกเข้าไปนะคะ จะสังเกตว่าเครื่องหมายถูกเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่หายไปไหนนะคะ มันจะแข็งๆนะคะ ก็เราก็เช็คความละเอียดให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะทำการบันทึก โอเค ขั้นตอนนี้จะต้องย้ำๆนะคะ ย้ำๆอ่ะเมื่อคู่นี้สลิปมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่า request time hour after นะคะ อ๋อ second เดี๋ยวขอไป crop ก่อนนะคะ วิธีการ crop นะคะ เดี๋ยวจะส่งเข้าไป crop ใน LINE เพราะว่าเหมือนไฟล์มันจะใหญ่เกินไปนะคะ เราต้องทำการ crop นะคะ ให้มันพอดีนะคะ ไอ้ที่มันเป็นสีดำๆเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นแบบว่าส่วนเกินในการโอนสลิปนะคะ ก็โอเค อย่างนี้นะคะทำการ crop นะคะ ก็จะทำการ crop แล้วก็ พอ crop ให้มันได้รูปภาพปกตินะคะให้มันตัดส่วนที่เกินออกไปทิ้งไปนะคะแล้วก็จะทำการ อัปโหลดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ จริงๆเราไม่ยากถ้าเกิดว่าตอนแรกที่เราทำการโอนไปนะคะแล้วทีนี้เราเซฟเข้าไปอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องแคปหน้าจอนะคะอย่าแคปหน้าจอนะคะถ้าแคปหน้าจอแล้วเวลาเราเซฟผ่านระบบไปเนี่ยนะคะระบบเขาก็จะถามว่า มันไม่ได้สัดส่วนนะคะ ใส่ ชื่อนามสกุลไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปอัพใหม่นะคะ อัพสลิปใส่ใหม่เพราะว่าเมื่อกี้มันเหมือนกับประมาณว่ามันใหญ่ไปนะคะ มันไม่ได้พอดีเพราะว่าเราแคปมาใช่ไหมคะ ถ้าแคปมาอันนี้คือไม่แคปนะคะจะสังเกตนะคะอันนี้คือแคปมันจะมีส่วนดำๆเหลืออยู่นะคะแต่อันนี้คือเราทำให้มันเอาส่วนดำๆนั้นออกไปนะคะดูนะคะคราวนี้นะคะ อันนี้ยกเลิกไปนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้แสดงว่าแจ้งสำเร็จแล้วนะคะนี่คือสำเร็จแล้วนะคะก็จะเรียบร้อยนะคะคือครั้งแรกเนี่ยนะคะเราจะต้องแคปให้มันไม่มีส่วนเกินตรงนั้นนะคะก็เท่ากับนะคะเราได้ทำการสั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้ยอดสั่งซื้อเรานะคะจะขึ้นมาอยู่บนข้างบนนี้นะคะยอดสั่งซื้อนะคะ ก็จะขึ้น161 บาทนะคะ รอระบบนะคะแจ้งทำการ เช็คยอดให้เรียบร้อยนะคะพอระบบเช็คยอดให้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสามารถเช็คตรงนี้ได้นะคะว่าสินค้าออเดอร์ที่เราสั่งไปนั้นได้หรือไม่นะคะ หรือว่านะคะมาดูนะคะสินค้าที่เราสั่งไปนะคะเมื่อเราสั่งเสร็จแล้วนะคะระบบการจัดส่งสินค้าเนี่ยนะคะมันอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการจัดส่งสินค้าอะไรขึ้นมานะคะหรือว่าเราได้นะคะ รหัสของสินค้าแล้วนะคะก็จะปรากฏเลขพัสดุอะค่ะก็จะปรากฏตรงนี้ว่ากำลังจะส่งแล้วนะคะก็จะแจ้งให้เรารู้นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะ โอเคค่ะก็มีเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมว่าเวลาการอัพสลิปนะคะต้องทำการอัพสลิปนะคะโดยนะคะให้มันพอดีกับสลิปของเราเลยนะคะมันจะได้ไม่ต้องนะคะมีปัญหาเวลาที่ระบบอ่านนะคะเพราะระบบจะไปอ่านข้อมูลส่วนที่เกินนะคะโอเคค่ะทุกคนใครมีปัญหาสงสัยอะไรแล้วส่งข้อความนะคะหรือว่า inbox ถามมาได้นะคะยินดีที่จะแก้ปัญหาให้โอเคคลิปนี้สวัสดีค่ะ